สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็จะเห็นแสงไฟพี่น้อง <laughs> อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ มองไม่ชัดเท่าไหร่ คือตอนนี้มันตีห้าพี่น้อง ผมตื่นมาวันนี้ก็ตีสี่นะครับ คือจะมาเย็บมาซีนถุงดินคือเก่านะครับ เนี่ย ว่าจะทำให้มันได้วันนี้ก็สักพันถุงพี่น้อง ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ ก็มีออเดอร์ส่งอยู่นะครับพันถุงนะครับ ถ้าทำได้ก็ได้เงินพี่น้อง แต่เฮ็ดบ่ได้ก็บ่ได้เงินเขา มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะนะครับ แล้วก็ค่าลูกน้องก็สิกินไปอีก ถ้าเราเฮ็ดจบภายในมื้อหนึ่งนี่นะครับเราก็ได้เงิน มันก็เหมือนผู้รับเหมาแหละ บางที ถ้าจบงานไวก็ได้เงินเป็นก้อนได้เงินไวนะครับ ถ้าจบงานช้าก็ยืดเยื้อนะครับ คือกันนะครับ มีความยากบ่ต่างกันนะครับ มองง่ายแต่เฮ็ดน่ะยากพี่น้อง คือสำหรับคลิปนี้พี่น้อง ผมก็จะมาเล่ามาพูดให้กับ เอฟ ซี ฟัง คือตอนนี้นี่สภาพเศรษฐกิจนี่มันมันมันแย่มันขายของลำบาก พอดีรัฐบาลนี่จะมีโครงการนี่คนละครึ่งมานี่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มใช้ได้เมื่อใดหรอกพี่น้องที่มาบอกให้ เอฟ ซี ฟังสำหรับคนที่อย่างผมนี่มีประสบการณ์ทอหางอึ่งนี่นะครับ เคยขายพี่น้อง เปิดร้านขายของ แล้วก็เข้าร่วมโครงการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชารัฐนะครับ สมัยบัตรประชารัฐนี่รุ่งโรจน์ในช่วงนั้น บัตรเดือนหนึ่งละห้าร้อย ห้าร้อยนะครับ แล้วก็โครงการคนละครึ่งผมก็ผ่านมานะครับ ผมจะพูดถึงมุมดีมุมเสียของมันให้ เอฟ ซี ฟังนะครับ มุมดีนี่นะครับ พวกไอ้โครงการคนละครึ่งนี่นะครับ อ่า มันก็ที่ดีก็คือว่าประชาชนนะครับ ซื้อของได้หลายขึ้น อ่า ซื้อของได้ง่ายขึ้นนะครับ ร้านค้าร้านขายก็ขายของได้ไวได้ง่ายนะครับ การขายของอาจจะดีมากยอดขายดีพี่น้อง แต่ข้อเสียนี่นะครับ มันจะมาตกอยู่ที่ผู้ประกอบการร้านค้านะครับ ข้อเสียนะครับ ผมจะพูดในสิ่งที่ผมเคยผ่านมานะครับ ให้กับ เอฟ ซี ฟัง เพื่อมันเป็นอุทาหรณ์แนวคิด ถ้าผู้ใดสิเปิดรับโครงการคนละครึ่งนี่ มันสิเปิดรับมันสิดีบ่นะครับ ผมบอกเลยครับว่าดีนะครับ แต่เราต้องระวังนะครับ ต้องระวังเรื่องยอดขาย เพราะโครงการของรัฐนะครับ แน่นอนนะครับ ค้าขายกับรัฐคุณก็ต้องเสียค่าภาษีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ที่ผมพูดโมเมนต์ว่าบ่อยากให้เสียภาษีนะพี่น้อง อยากให้เสียภาษีนะครับ ทุกคนมีรายได้เขาต้องเสียภาษีอยู่แล้ว เพื่อว่าประเทศชาติเขาต้องพัฒนา แต่นะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ให้มันรู้สึกว่าการเสียภาษีเนี่ยนะครับ มันสมเหตุสมผล เพราะตามกฎหมายเนี่ยนะครับ การเสียภาษีนี่ของรายได้ของบุคคลธรรมดานี่ค่อนข้างจะสูงอยู่เด้พี่น้องนะครับ ขายของนี่นะครับ อัตราการเสียภาษีนี่นะครับ ผมบอกไปเลยพี่น้องร้อยละสี่สิบบาทนะครับ สี่สิบ บาทเนี่ยเอาเป็นตัวคิดนะครับ บางคนนะครับจะมาเม้นผมว่า อ่ามันต้องคิดว่ากำไร เท่าไหร่ถึงจะมาเป็นตัว ฐานภาษีมีต้นทุนนะครับ แม่นครับตามที่เราเรียนหนังสือมามันเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ตามข้อปฏิบัติของเขาของกรมสรรพากรนะครับเขาจะคิดแบบเหมาจ่ายนะครับ สำหรับคนที่เป็นบุคคลธรรมดาร้านค้าร้านขายน้ำบ้านเฮานี่บ่ได้จดวงจดแวตนี่นะครับ อ่าพวกบ่ได้บ่ได้จดแวตคือรายได้บ่เกินบ่ถึงล้านแปดนี่นะครับที่บ่ได้จดแวตนี่สิเสียนะครับแบบเหมาจ่ายคือว่าอ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยพี่น้องเอามาเป็นตัวตั้งแล้วผมถามว่าพี่น้องขายของเนี่ย ตอนนี้นี่ มีขายของอันใดได้กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ่หักค่าใช้จ่ายแล้วผมว่าบ่มีเด้อครับ อย่างเก่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายเลย นะครับนี่แหละสิ่งที่เราต้องควรระวังพี่น้องเพราะว่าการขายของได้ยอดสูงๆไปนี่นะครับหนึ่งล่ะ คันเริ่มล้านแปดปุ๊บนี่นะครับเจ้าต้องได้จดแวตนะครับ ถ้าถึงมือใดต้องเริ่มจดมือนั้น แล้ว ถ้า มันถึงแล้วเพิกเฉยนะครับเพิกเฉยอยู่นะครับ มุเจ้าก็สิโดนค่าปรับพี่น้องค่าปรับและก็ค่านั่นค่านี่บางคนนี่นะครับ อย่างโครงการที่ผ่านมานี่ของรัฐบาลลุงนี่ นะครับ เสียไปหลายแสนเลยพี่น้องเลยนะครับมันบ่แม่นเงินธรรมดาเด้ เงินหลักแสนนี่นะครับมันไม่ใช่น้อยๆนะครับจะขายอะไรล่ะพี่น้องกว่าสิได้กำไรแสนสภาพเศรษฐกิจอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มนะ แล้วอย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อคำพูดของคนอื่นที่มาพูดว่า เขาบ่เก็บดอกภาษีนะเพราะว่ารัฐบาลอยากกระตุ้นเศรษฐกิจไม่มีทาง รัฐบาลไม่มีทางที่จะไม่เก็บภาษี เพราะยังไงเขาก็ต้องเอาเงินมาให้หมุนให้เฮาสแกนกันอยู่นี่ล่ะเอาง่ายๆหรือสิมาหมุนจ่ายค่าเงินดอกเงินเดือนราชการ นะครับ ใครที่มาบอกว่าโอ้ยรัฐบาลนี่เขาช่วยเหลือประชาชนนะครับว่าเศรษฐกิจบ่ดีเขาบ่เก็บภาษีบ่มีทางพี่น้องอย่าไปเชื่อนะครับยังไงก็โดนแล้วคนที่ขายไปนะครับ บอกว่า ก็อย่าไปบอกเขาตัวบางคนบอกว่าอย่าไปบอกเขาว่าเจ้าของขายได้เท่าใดหรือจะไปบอกว่าอันเฮาเข้าร่วมโครงการ อันนั้นกับความคิดอันนี้กะ อันนี้เขาเอิ้นว่า ฉลาด โง่แต่ฉลาด เอาง่ายๆซะโง่ฉลาดอยู่แต่ว่าโง่เพราะว่าอะไรล่ะ เพราะว่าเวลาเราเข้าร่วมโครงการนะครับ อ่าเฮา เขามีข้อมูลของเราอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งหลักฐานการโอนเงินเนี่ยเขาโอนมานี่เขาตรวจสอบเส้นทางการเงินได้หมดนะครับ เราอย่าไปดีใจว่าโอ้ยสอบผ่านมาสองปีสามปีแล้วเขายังเขายังบ่เอิ้นข้อยไปจ่ายอยู่แม่นครับเขายังบ่ได้เอิ้นเจ้าไปจ่ายเขาอาจจะปล่อยไปเรื่อยๆพี่น้องปล่อยไปเพื่อหยังเพราะว่า ไอ้ที่มันเสียหายไปนี่เขาปรับหมู่เจ้ามีดอกบงดอกเบี้ยนะหมู่เจ้าเจอหนักกว่าเก่า สิไปหลบเลี่ยงภาษีนี่กฎหมายมันหนักเด้นะครับ มันบ่ธรรมดานะครับ กฎหมายมันหนักนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเข้าคุกหรอกพี่น้อง แต่มันก็ เสียเป็นเงินนะครับ เสีย เป็นเงินเสียเวลานี่ล่ะนะครับ เสียเป็นเงิน ถือว่าเราบ่จ่ายเขา บ่จ่ายเขาก็สามารถยึดทรัพย์ไปขายได้เดะครับ กฎหมายภาษีนี่มันบ่ธรรมดาเดะ นะครับ ถือว่าเจ้าโกง โกงแผ่นดินเดะ คันสิเว้าภาษาบ้านเรานี่นะครับ อย่าไปนิ่งนอนใจเดะนะครับ การค้าขายเนี่ยต้องฉลาดนะครับ ต้องระวังเรื่องภาษีด้วย จะเข้าร่วมโครงการนี่ดีเลยครับ เข้าไปเลย แต่ว่าเราต้องรู้จักว่า อายุประมาณใด เราสิพอนะครับ ผมว่าถ้าแบบ แบบสบายๆเด้อ ค้าขายแบบสบายๆนี่ไม่เกินล้านน่ะ พอดีนะครับ ถ้าเกินไปนี่หนักเลยนะครับ ถ้าเกินไปนี่หนักนะครับ อย่า อย่าไป อย่า อย่าไปคิดว่า โอ๊ย แฮ่งเอาหลาย แฮ่งเห็น แฮ่ง แฮ่งเห็นเขามา อั่น ซื้อนำเจ้าของดี แฮ่งอยากต้องการ เงินหลาย นี่ผมเคยเจอมาแล้ว เห็นหลายก็อยากได้หลาย บัดเวลาเสียให้เขาพี่น้องเอ๊ย มันบ่มีเดะพี่น้อง เขาคิดมานี่เป็นแสนเดะ บ่รู้จักคิดมาจั่งใดนะครับ เขา เขาคิดมาจั่งใดก็บ่รู้เขา ก็คือบอกหกสิบสี่สิบนี่ล่ะ ที่ผมเว้านี่ล่ะ แต่ผมก็งงคือกันว่า ไอ้ขายอะไรวะ มันจะได้กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หักค่าใช้จ่าย มันไม่มีครับ คือคนออกกฎน่ะ เขาก็ ไม่ได้มาค้าขายอย่างเรา เขาบ่ได้มารับความทุกข์กับเราเดะ แต่เราเนี่ยต้องรู้จักครับว่า เรา เราอยู่ประมาณใดจั่งสิ สิดี ยอดขายเนี่ย ถ้าไม่เกินล้านเนี่ยโอเคครับ ถ้าเกินไปแล้วมันจะยุ่งพี่น้อง แต่ถ้าปล่อยไปถึงล้านแปดปุ๊บเมื่อไหร่นี่ หมู่เจ้าจดแวตนี่ ถ้าหมู่เจ้าเพิกเฉยนี่ เจอครับ เจอแน่นอนนะครับ เจอแน่นอนแล้วสิ สมมุติว่า ขายของชำนำบ้านเรานี่เจอล้านแปดนี่พี่น้อง อ่า มัน มันแม่นเว้าง่ายอยู่ มันปีนี้มันล้านแปด เพราะมีโครงการ ถ้าปีหน้ามันบ่มีโครงการแล้วเราสิเอาไสมา มาจ่ายเขา แม่นบ่ล่ะ แล้วก็ต้องไปหาซื้อของที่มีไอ้ ไอ้ ไอ้ แวตมานำเดะ เอกสารที่เป็นแวตเนี่ย ก็ต้องมีใบกำกับภาษีที่ ที่ชัดเจน ให้ร้านเขาออกให้ แล้วถามว่าร้านที่ออก ออก อ่า แวตได้มันก็มีแต่ห้างสะดวกซื้อนะครับ ห้างร้านใหญ่ๆนะครับ เราสิไปซื้อของนำกันมา มาขายนี่ โอ้ มัน มัน มันออกเป็นภา ใบกำกับภาษีนี่ยากพี่น้อง หลายๆคนนี่ก็ ที่ขายของมาโดนๆนี่นะครับ เขาจะพยายามหลีกเลี่ยงในการออกใบกำกับภาษีเลยนะครับ เขาบ่อยากยุ่งยาก เอาบอกจริงๆนะครับ อันนี้พูดเรื่องจริงนะครับ เขาบ่อยากสิยุ่งยาก หรือ เอฟ ซี ท่านใดอยากจะลองรสชาติอย่างที่ผมว่าก็ลองดูพี่น้อง ว่า มันสิแม่นความผมว่าบ่นะครับ ว่ามันยุ่งยากอีหลีเกี่ยวกับภาษี อันคลิปนี้นี่ ผมก็มาฝากเตือนนะครับ พ่อค้าแม่ค้าไว้ส่ำนี้ล่ะ นะครับ ก็บ่มีหยังหลายนะครับ เพราะว่า ก็เคยผ่านมานะครับ เคยผ่านมาแล้วก็รู้จักนะครับว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ รู้จักว่ามันเป็นจั่งใดอยู่ ก็คือผมก็บอกได้คร่าวๆส่ำนี้นะครับ รายละเอียดในการคิดเรื่องภาษีนี่ก็ต้องเป็นคนที่มีความรู้หลายกว่าผม แต่อันนี้ผมเล่าประสบการณ์ถึงผมขายของมานะครับว่า เจอภาษีที่เราค้าขายกับรัฐนี่มันหนักนะครับ หนัก โครงการทุกอย่างพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นไอ้โครงการไอ้บัตรสินเชื่อเกษตรกรหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรารับของเขานะ เขาตรวจสอบได้เบิดครับ อย่านิ่งนอนใจนะครับ อย่านิ่งนอนใจว่า โอ๊ย เขาบ่มาเบิ่งดอก อย่างโง่ อย่างโง่ไปให้เขารู้จัก เขาบ่โง่ครับ เขาฉลาดกว่าเราครับ เขาเฮ็ดโครงการนี้มาเขาฉลาดกว่าเราแน่นอนนะครับ ฝากไว้พี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ